I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ODEN TV กันอีกแล้วนะครับ ก็ในเกมนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำเทคนิควิธีการเล่นตัวของ ZuKa jungle นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่นะครับที่เล่นแก้เบื่อได้นะ เป็นตัวที่ต้นเกมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเก่งนะ แต่ว่า กลางเกมถึง late game เนี่ยซูก้าจะเรียกได้ว่า god มากนะครับ ตรงนี้ก็ มาดูกันครับว่ามันจะเก่งจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวเกมนี้เนี่ยผมจะเล่นเป็นโซลิเวอร์นะครับ เป็น ZuKa damage เนาะ โอเค ฟาร์มไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มฟาร์ม buff ฟ้านะ เพราะว่าต้องการลด cooldown ในการใช้ skill นะครับ ZuKa ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ฟาร์มไม่ได้ช้าหรือว่าไม่ได้เร็วมากนะ กลางๆนะครับ แต่ว่าตรงกลางแบบเขานัวกันจัดเลยอะ ในเกมนี้เราก็เจอเป็นเรียวมะ jungle นะครับ เป็นฮีโร่ที่ต้นเกมเนี่ย damage ค่อนข้างที่จะแรงนะ ตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวต้นเกมเยอะมากนะครับ ต่างจากทีมผมนะที่มีตัว late game เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ลิเลียน่าแล้วก็ตัวของเรานะ ฟาร์มไปก่อนครับเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราจบ แค่ข้างล่างนะครับ เป็นเอลสูนะ carry นะครับเกมนี้ อาจจะฆ่าเขายากนิดนึงนะ ด้วยความที่มันเป็นเอลสูแหละ มันสามารถที่จะยืนจ่าย damage ระยะไกลได้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังนะ อย่างนี้ได้เนี่ย น่าจะมาตัวเดียวนะครับ อย่างนี้โดนนะ โอเค คือที่ผมยังไม่ย่ำก็เพราะว่า กะว่าจะ รอให้เขา flick ก่อนนะครับ แต่ว่าเหมือนเขาจะไม่ flick นะ ตรงนี้น่าจะคุมมังกรได้นะครับ เกมนี้เป็น ไวโอ offlane เหรอ แปลกๆนะ เฮ้ย แต่เดี๋ยว ลิเลียน่าเราไปทำอะไรตรงนั้นน่า หิวเกินไป น่าจะไม่มีการ fight นะครับ คือต้นเกมเนี่ย ถ้าเกมทรงๆอย่างนี้เนี่ย ผมแนะนำให้รีบหาตังค์นะ เพราะว่า ถ้าซูก้ามีของเนี่ย จะเล่นง่ายมากนะครับ โอ้โห แล้วไม่ทันด้วย อย่างนี้ไม่ดีนะครับ ก็ต้องยอมนะ เพราะว่ามันเป็นเรียวม้า damage ต้นเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะจัดจ้านนะ ยอมไปก่อนนะครับ ฟาร์มแท็ก wave creep หาตังไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตรงนี้เรา ผมว่าเข้าบูน่าจะได้นะ แต่ว่า ใจเย็นนะครับ ตรงนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะ คือต้นเกมเนี่ยฝั่งตรงข้ามฮีโร่แบบเถื่อนมากนะ โตโลก็ห้าวเกิน ใจเย็นเพื่อน ตรงนี้ฟาร์มไปก่อนครับ ยอมไปก่อนนะ ต้นเกม แล้ว carry เราโดนด้วยดิ อย่างนี้ต้อง ไม่ถึงนะครับ ไม่มีใครนะ เมื่อกี้คือจะเช็คนะครับ แต่ว่าเขา warp ในป้อมมาดิ
กองทัพ
เหมือนว่า เอ้า ลิเลีย เมื่อกี้คือผมกะจะเช็คนะครับ ก็โดนลิเลียแซวเลย ไม่ต้องสนใจนะครับ เล่นตามจังหวะของเราไปนะ เดี๋ยวเกมนี้เราอาจจะต้องขึ้นเป็นโบเคนก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอา damage ในช่วงต้นเกมนะ ถ้าเกิดว่าขึ้นเป็น โซลิเวอร์ไปเลยเนี่ย มันก็ได้นะ
ก็ตายนะจะบอกให้
แล้วข้างล่างเหมือนจะมีการ fight นะครับ ตรงนี้เราพยายามดักก่อนนะ เลียวมะ โอเค นี่ไง คือการหลอกนะครับ เอา buff ฟ้าคืนนะ ข้างล่างน่าจะ fight กันเหรอ แต่ว่าตรงกลาง wave กลางเข้านะครับ พยายามเคลียร์ wave ก่อนนะ ถ้าเกิดว่า mage เราไม่กลับเนี่ย เราก็พยายามเคลียร์ให้เพื่อนนะ โหเขามาเยอะดิ แต่ว่าเพื่อนเล่นนะครับ ไม่ต้องรีบกลับนะ อย่างนี้เล่นได้นะ โอเค ยังไง พลิกไปแล้วนะ เรียบร้อยครับ เก็บ double kill มาได้นะครับ อย่างนี้ได้กลางด้วยเนี่ย สวยเลย แล้วป้อมบนเราน่าจะตุยเหมือนกันนะ ตรงนี้ไวโอยังไม่กลับนะครับ น่าจะทันนะ เอาแล้วเดินมาอย่างนี้ก็ เรียบร้อยดีครับ ประมาทมากนะครับไวโอแบบเห็นเราโผล่กลางใช่ไหม แต่ว่า เขาเลือกที่จะเคลียร์ wave ก่อนนะ ก็ตุยไปนะ ตรงนี้ก็เก็บ object ให้เพื่อนนะครับ
ต่อสู้ของข้าโหดไปอีกขั้น
พยายาม track wave เรื่อยๆนะครับ ผมจะเน้นที่การหาตังค์นะ รวยๆครับอย่างนี้ โอเค แล้ว เรียบร้อยครับ ย่ำกระหม่อมนะ ยังไงเรียวมะ ขอทุบหน่อย โห ไม่ถึงนะครับ อย่างนี้โดนนะ เรียบร้อยครับ โอเค ฝั่งตรงข้ามตาย4ตัวนะ อย่างนี้ต้องตัดให้หมดครับ ตัดอะไรได้ก็ตัดไปนะครับ รวยๆนะ เนี่ยพยายามหาตังค์เรื่อยๆนะครับ ZuKa จะเป็นตัวแบบ อาจจะไม่ได้เล่นแบบ เอาเพย์เยอะนะครับ แต่จะมีแบบขอแค่ ช่วง late game อะย่ำแค่ carry ก็พอนะครับ หาจังหวะย่ำ carry ได้เนี่ยยังไงก็มีโอกาสชนะนะ ไวโอ เดินซอยนี้ เดินผิดซอยหรือเปล่าเพื่อน
อย่ารบกวนเวลาอาหารของแพนด้า
เป็นไวโอ offlane นะครับ แปลกๆนะเกมนี้ แต่ว่าเขาก็สามารถที่จะกดทางด้านเอนโซได้นะ แต่ว่าเอนโซเราแปลกกว่านะ โดนไวโอเลตกดนะครับ รอเล่นอยู่นะ พยายามอย่าโผล่ตัวนะครับ ขอย่ำหน่อย โอ้โห โอเคแข่งได้นะครับ อย่างนี้สวน โอเค ไม่ได้สักตัวนะ แต่ว่าเพื่อนก็ฆ่ามาได้3ตัวนะครับ คือจังหวะเมื่อกี้เรารีบเข้าไปนิดนึงนะ ก็เลยโดนแก๊กโฟกัสนะครับ โดนทั้งดึงทั้งดูดนะเมื่อกี้ จบเลยปะเนี่ย โอ้โห เกมไวเหรอเนี่ย อุตส่าห์ อธิบายสรรพคุณว่า ZuKa เป็นตัวที่ late game นะ แต่ว่าต้นเกมคือแบบทีมก็เล่นดีด้วยนะครับเกมนี้ ก็เดี๋ยวชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะขึ้นเป็น ดาบคิเนาะ เอาเป็น แบบ กระโดดทุบแต่ละทีเนี่ยคือคิรัวๆนะครับ ถ้าเกิดว่าติดคิเนี่ย carry น่าจะ1โดดแล้วก็อีก1เคาะน่าจะตุยได้นะ อาจจะไม่ต้องแบบ full combo นะครับ ตรงนี้ก็เก็บ object นะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้เราเก็บแดงก่อนนะ ก็เดี๋ยวกลับไปรีนะครับ ตอนนี้รูปเกมก็ค่อนข้างที่จะ ได้เปรียบนะ ตรงกลางมีการไฟนะ อย่างนี้โดนนะครับ ย่ำกระหม่อม โอเค ตาย4ตัวนะครับ ฝั่งตรงข้ามตาย4ตัวเหรอ แต่ว่าเอา dark น่าจะ โอเคกว่านะ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะ low นะครับ ช่วงหลัง8นาทีเนี่ย buff dark เนี่ยสำคัญมากนะครับ ตรงนี้ก็ต้องโฟกัสนิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวมาขอย่ำหน่อย โอเค ตอนนี้เราพร้อมมากนะครับ อยากจะไฟท์มากนะ ข้างล่างเราโดนนะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดักเก็บไวโอดีกว่านะครับ ยังไงไวโอฟิกไปแล้ว ขอทีเดียว โอเค เกือบตุยนะครับเมื่อกี้นะ เพราะว่าเราย่ำไม่โดนนะ แต่ว่าก็ยังมี damage ปิดได้นะครับ แล้วเพื่อนเราเก็บข้างล่างได้ด้วยนะครับ น่าจะจบได้นะ เดี๋ยวเรากลับไปรีก่อนครับ แต่ว่าเหมือนเพื่อนจะไปจบกันแล้วดิ อย่าบอกนะว่า ไปอยู่เพื่อน โอเค อย่างนี้ก็ GG ครับผม ก็เป็น อีกเกมนะครับที่ซูก้าเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ เก่งนะ ผมมองว่าเป็นป่าที่เก่งนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่โดนเวทเยอะนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ